สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Channel นาจิไบโอครับผม
<laughs> ล่าสุดเดินผัวยึดช่องไปแล้ว อืม
Channel Pop ครับ
เปลี่ยนชื่อไหม Channel Pop Energy
บะยาวไป
แต่สรุปนาจิทิ้งป๊อปปี้ไปเหลือป๊อปปี้คนเดียวอีกแล้ว
เลย
มันจะเป็นแบบนั้นไหมอะคะทุกคน
อย่าทีไปนู่นซะ
อ่ะโอเค
อืม
วันนี้เราได้น้องอาร์ตทอยคนใหม่ ถือว่าเป็นเด็กใหม่ของบ้านเรา
ซีรีส์ใหม่เลย
เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดด้วยจากน้องคิคิ
อือฮึ คิคิอีอีมีมี
ซึ่งน้องชื่ออะไรคิคิใช่ไหม
เออมัน K I K I นะ
หรือว่ากิกี้
กิกี้เหรอกิกี้เหมือนตัวร้ายในไรเดอร์
หรอ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ น้องกิกี้
ทะลึ่ง ทะลึ่งซะแล้วไปไปเวทะลึ่งซะแล้ว
<laughs> น้องกิกี้คืออันนี้ อ่ะถ้างั้นก็เรียกว่าน้องคิคิแล้วกันเนาะ
อ่ะ อ่าฮะครับ
คิคิ
อืมจากค่าย
เฮวัน
Hey one two team ได้เป็นคนที่เกเรจึงจึงจะเป็นจึง
ซึ่ง อืม เราเคยเปิดของค่ายนี้ไปแล้ว ซึ่งนั่นก็คือน้องมีมี่ใช่
ก็คือตัวมิมิอ่าฮะอือฮึ
ซึ่งหลังจากที่ เอ่อ เปิดน้องมีมี่คอลเลคชันนั้นไป ฉันพูดตรงๆเลยว่า ฉันอยากได้มีมี่อีก เออ จากตอนแรกที่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยเลยเออ
เลยเลยอือฮึอือฮึ
กลายเป็นว่า อุ๊ยมีมี่น่ารักอ่ะเริ่มเข้าตาขึ้นมาละอืม
น่ารักขึ้นมาซะอย่างนั้นเออเริ่มนั่นแหละ
เป็น feel นั้น
จะเป็นอย่างนี้ทุกอย่างแหละว่าแบบตอนแรกก็ยังไม่อะไรเออดูไปดูมาก็น่ารักเหมือนกันนะกูว่าเก่ง
จริง อ่ะน้องคิคิ
เป็นแบบนั้นแล้ว คีคิ
คอลเลคชันนี้ชื่อว่า
อะไรนะ The อะไรนะ
The Way of Self Betray
The Way of Self อะไรนะ Betray
เออ
แปลว่า
อะไรอ่ะ ว
วิถี
วิธีที่ทรยศตัวเอง
ทรยศเอ่ออะไร
feel นั้น ซึ่ง
ชื่อลึกลับซับซ้อนเวอร์
ใครรู้ความหมายก็มาช่วย
เออ
คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าคอลเลคชันนี้มันเกี่ยวกับอะไรเออ
อือฮึ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำการบ้านอะไรทั้งสิ้นนี่พูดไว้เลย
อันนี้เป็นในนี้หรือเปล่า feel แบบเหมือนแบบฮิโรโนะอะไรอย่างงี้ป่ะที่จะต้องแบบด้วยซีรีส์นางเออหรือเปล่าหรือเปล่า
ตีความนู่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่แน่นะคะ ทุกคนใครที่แบบเป็นพ่อแม่น้องคีคลีนี้อยู่ก็
อ่าฮะ อือฮึ
คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเปิดน้องมาก่อนเลยอืม
อืม เพราะว่าดูจากข้างนอกเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบตายตัวแบบหวือหวาแบบเออเป็นธีมชุดนั้นชุดนี้อะไร feel เนี้ย
ใช่ แล้วฉันก็เริ่มแกะแล้วนะ
เออ
<laughs> หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ก็เป็นตัวน้อง
อือฮึ
แบบนี้เลย
อือฮึคือลายกล่องมันจะมีความเหมือนแบบดินสอสีอะ
ใช
เอ่อสีไม้ระบาย feel เนี้ย
สีไม้ระบายเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าซึ่ง detail น้องก็อาจจะตัวนี้เป็นเป็นเป็นแบบนี้ด้วยเนาะ
น่าจะเป็น feel นั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
มันดู art art ดีนะคะ
ก็แบบสีระบาย
ตัวน้องมาทั้งหมด
อือฮึ
สิบจุ่ม
สิบจุ่มอันนี้มี secret ไหมจ๊ะ
มันต้องมีอยู่แล้ว อ่า กล่องก็จะเหมือนกับกล่องใหญ่เลยหน้ากล่องเล็ก
อืมเยียผมขาว
ทำกล่องมาสวยนะคะ
สิบสองแบบ secret หนึ่งอ่าฮะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักน้องคนนี้เป็นการพิเศษอะไรมากมาย
เราจะมาทำความรู้จักไปพร้อมกันนะจ๊ะ
ถูกต้อง Hi สวัสดีนะคะ น้องกิกี้
จะเรียกกิกี้ไหม
<laughs>
Kiki มันเป็นเป็นตัวร้ายในไรเดอร์ไอ้พวกลูกกระจอกน่ะ
มาเริ่มเลยค่ะที่รัก
อ่ะหยิบเลย
อันนี้แล้วกัน
ขอแถวหลังมา
ไหนฉันดูบ้าง
แถวหลังตัวเองบ้าง
คือจะยังไม่รู้นะคะว่ามีพงมีพ็อปนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า
อืม ไอ้เนาะ
ตัวหนักนะคะ
เออ
ตัวหนักเลย
มีน้ำ เป็นมือแบบ หนึ่งสองปึ๊บ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เฮ้ย เขาได้ตัวที่ตัวเองอยากได
เออ ใช่ไอ้ยคนนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นแมวน้อย
้ เป็นแมวนอ เป็นเหมือนจิ้งจอกปะ
เหรอจิ้งจอกเหรอ
หรือเป็นแมว
นั่นจิ้งจอกมั้งหูแหลมแหลมน้องชื่ออะไร
เดี๋ยวการ์ดน้องให้ดูก่อนนะคะ
น้องมีชื่ออยู่นี่
นี่จะเป็นการ์ดของน้องคนนี้ ลักษณะการ์ดจะเป็น feel เหมือนแบบว่าโลงของแวมไพร์อ่ะ
อ่าใช่เป็นโลงศพ
อืม
การ์ดน้องเมื่อกี้
คนนี้ชื่อว่า Impressed Witch นะคะหรือว่า
อือหือ
คุณน้องแม่มดที่ถูกจองจำ
แม่มด
เออ จะเป็น feel นั้น
ตาจะเป็นแบบ feel ดินสอสี
เออดีไซน์ของน้องก็คือดวงตาเนาะจะถูกระบายด้วยแบบ
เออ ใช่ ขีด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 เป็นแบบเออ
เหมือนสีไม้อะ accessory หมวก แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยจะเป็นแบบ gloss
อือหือ
แต่ว่าตรงตัวน้องจะเป็นแบบ
matte
matte ของที่รักคือ
ของจิรายุเป็น demon อะไรนะ Bashful Cat
อืม
อืมก็จะเป็นปีศาจแมว
ขี้อาย ปีศาจแมวขี้อาย
แต่ว่ามันดูเซ็กซี่มากเลยนะเอาดีๆมันเซ็กซี่มากเลยนะ
<laughs> ก็น้องแบบถูกจับแต่งตัวแบบนี้ไง น้องก็เลยแบบเขินอายอะดิ
เออ
มันไม่ใช่แนวหนูค่ะพี่
ไอเธอมันคือนางแมวยั่วสวาหัวโตมาก
สว่าง ทรงผมเหมือนอาเนียเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเอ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 อใช่ใช่
อื มต่อไปค่ะ
อันเดิม ตำแหน่งเดิม
ที่ชอบเหรอ
เออใช่ตำแหน่งเดิมที่ชอบ
งั้นเขาเอาข้างหลังตัวเอง เหมือนที่ตัวเองเอาข้างหลังเขาเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เอาข้างหลังเมื่อกี้นี้คืออะไรอ่ะ
กล่องข้างหลัง
เฮ้ย โอ้ เหมือนจะไม่หนัก
หนัก
แต่พอจับตัวก็คือตัว
นะ
อุ๊ย แต่เบากว่าตัวเมื่อกี้
อือฮึ
ของเขาเบากว่าตัวเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม
ไอ้ยผมยาวจริงด้วย
เฮ้ย มีหู แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่ฉันคิดไว้
เป็นใครอ่ะ <laughs> แต่น่ารักไอ้ไอ้นี่คนนี้ก็น่ารักว่ะ
มี prop มาให้ด้วยนะคะ
อ่าไม่มีเลย
การ์ดของน้องนะคะ
อือฮึ
นี่ ตัวนี้ชื่อว่า Shadow Queen
อือฮึ
ราชินีแห่งความมืด
อ่าอันนี้ของจิรายุ น้องชื่อว่า Double Size Blue Ghost
อ่า
ปึ๊บ
น้องคนนั้นก็คืออุ๊ยสีสวยนะ
น้องคือผูกโบ เอ อ สีสีสีสวย สีสวย
สีฟ้าสวยจังเลยอ่ะ
เออ
ดูสดใสมากเลยอ่ะ
แล้วก็ กระโปรงยาว คุมผี
อ่ะ
<laughs> มีผีอยู่สองตัว
อาจจะมีผีเป็นเพื่อนไง
ใช่ มีผีอยู่สองตัวนี่อยู่ด้านข้าง
เออ
Double Blue Ghost สักอย่าง
น่ารักอ่ะ
กระโปรงกระโปรงก็คือครอบผีมาเลย ฟึบพาโดควีน
ใช่ นี่ เป็นน้องหูกระต่าย นั่งอยู่บนกองหนังสือ นางจะมี
อ่าฮะ
ชั้นเอ้ยหนังสือเนี่ย
เป็นพ็อปเหรอ
อยู่ อยู่สองฝั่งอะดิเออ
อืม
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ติดอะค่ะ อืม
อืม
มันต้องวางเอาเอง feel นั้นอืม
อืม
ก็ซึ่งทำไมไม่ทำมาให้ติดกันเหมือนอีกข้างหนึ่งก็งง
ติดกันไปเออ ใช่ไหมทำแยกมาเพื่อ
อืม ก็งง นี่นะคะน้อง
เออ
คือมีความเป็น queen เป็นไร feel นั่งไขว่ห้างแบบ ฉันนั่งอัตโตมา เออ มีความแบบมึงกระต่ายจะแบวใช่ไหม แต่ที่เจาะหูค่ะ
เออ
เจาะหูใส่ห่วงไปเลยนะคะ ตามภาษาแบบตัวแม่ตัวมัมตัว queen
Shadow Queen อ่ะ อันไหน
อันนี้ละกัน ทำไมน้องหน้ากล่องฉันไม่ออกมาสักทีเนี่ย
ไม่ออกหรอกเพราะว่าอยู่กล่องนี้
ใช่หรอ ทำไมอยากได้หรอ
ก็น่ารักอยู่
อืม ก็น่ารักจริง
เออหนึ่ง
สอง
สอง
สามว้ายเห็นไหมล่ะฉันได้ค่ะ
อ่า โอ้
จบนะ นี่ค่ะ การ์ดของน้อง Apple Poison คือจะต้องเล็งอ่านตัวอักษรนะคือยากมาก
ฟอนต์อ่านยากจริงๆ
ฟอนต์อ่านยากมาก
ฟอนต์อ่านยากมาก
ทำให้ฉันดูเป็นคนโง่ไปเลยอ่ะ
Discuss เหรอ อะไรอ่ะ นะครับ ก็เป็นการ์ดนาง นาง Disguise เฟอร์โบกอะไรสักอย่าง
feel แบบปลอม ปลอมตัวเป็นน้องหมี
อ่าฮะ
อืม
ใส่ใส่ชุดอะ feel แบบใส่อะไรนะ แขนขาหมีอะไร feel นี้
อ่า
อ่าฮะ
feel แบบอยากเล่นเป็นน้องหมีอะเด็
อืม เหมือนที่ป๊อปปี้ทำอะ
อืม เอ้ยทำอะไรหรอ
ป๊อปปี้ทำเป็นน้องแมวไง
อ๋อ
เออ มีมีป๊อปปี้ทำเป็นน้องแมวอยู่เนี่ย ใส่ใส่ถุงมือถุงเท้าอะไร feel เนี้ย ปลอมตัว
<laughs>
อือฮึ
ไม่ค่ะ น้องแต่งคอสเพลย์ feel แบบเขาแบบถ่ายคอนเทนต์นะดิ
เออ <laughs> ทำไมเขาเขาไม่ใช่เธอคะ
ใครจะไปรู้
เขาไม่ใช่เธอเนาะ
ต่อไปนะคะ เป็นนี้เลย Poison Apple หรือว่าน้อง Apple อาบยาพิษของเรานั่นเองโอ้ยน่ารักอ่ะ
แสดงว่าน้องก็ต้องเป็นอันนี้ดิ เป็นแม่มดในเรื่องสโนไวท์ดิ
ใช่แต่ว่าน้องปลอมตัวไง
เออ
เออ แล้วความผมเป็นผมเปียแล้วแบบว่าไล่ไปตรงปลายเป็นแบบสีใส
แก้วแก้ว
ใช่
อ่าฮะ
สวยมาก นั่งอยู่ feel แบบ นี่บนลูกแอปเปิลอาบยาพิษอะดิ
แอปเปิลลูกมันเริ่มเทิมเลยนะแอปเปิลนะ
ใช่ คือเห็นหน้าซื่อๆอย่าคิดมาแหย่มกับหนูนะคะ เดี๋ยวจะว่าอีเปียไม่ไม่เตือน
อืม ชื่ออะไรนะเออเป็นชื่อเป็นชื่อไทยชื่ออีเปีย
ชื่ออีเปียค่ะ นะคะ น้องอีเปีย
หมดกัน
ปะไปต่อ อืม
Secret ต้องได้นะ เพราะว่า Secret สวย
ก็แอบไปเห็นมาแล้วใช่ไหม
เออ Secret สวย
ว่าแบบ secret สวย หนึ่งสองสาม อุ้ยน้องคนนี้ เฮ้ยตัวจริงสวยกว่าใน
น้องคนนี้คือน้องคนไหน
ในนะในข้างกล่องนะเนี่ย นี่นะคะ
ขอตัวข้างกัน
การ์ดน้อง Siren Glow
อือหือ
ที่แปลว่าอีกา
อือหือ
เงียบอีกาเงียบ
อีกาเงียบ
feel นั้น อืม อ่าให้ดูตัวน้องกันละกันตัวนี้อ่ะ นี่ น้องจะแบบ ก็มีความเป็นเหมือนเหมือนเป็นนกชุดมีความดูเป็นแบบ
อ่าฮะ ทั้งผมมาเนาะมันเหมือนขนนกอะไรแบบเนี้ยเนาะเหมือนแบบปีกนกเออ
ใช่เป็นชุดขนนกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกาเกาะอยู่ที่มือ
อ่าฮะ
นะคะแล้วความแบบ detail ผมด้านหลังก็เป็น feel เหมือนแบบซี่ซี่ feel ขนนกอะแก
เออ
แล้วก็มีปีกด้วยเออเป็น
อือฮึ
feel แบบอีกา feel นั้น แต่แบบสวยอะอืม นี่ ต่อของตัวเอง
ของเขามันเป็น Horror Puppet อะไรสักอย่าง feel ไอเนี้ย
ตุ๊กตาสยองขวัญ
ตุ๊กตา เออมันดูตามแขนตามขาจะเป็นข้อต่อแบบเป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆท่อน
อืม อ่า แล้วเดี๋ยวตอนคืนนางก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็มาบีบคอเรา
ๆใช่ ก็คืนนี้แหละเตรียมตัวเลย
อ้า
เออ
ย
เอามาบ้านปุ๊บก็คือเนี่ยเดี๋ยวลุกขึ้นมาแบบบีบคอ
คือเป็น feel ตุ๊กตาหุ่นเชิด
อืม
โอ้ยน้องเป็นผมเปียยาวด้วยเหรอ
ผมเปียสองข้างนิดเดียวเอง
อ่าฮะก็ feel แบบ
<laughs> ผมนิดเดียว
ผมซอยด้านบนไงเออ
เอ อ ก็อันนี้เป็น matte หมดเลย
match หมดทั้งตัว
อือหือ
แต่ตรงปลายผมมันก็แอบมีความใสๆแต่เป็นเนื้อ
ใส่ใส่
matte
แต่ใช่แต่ไม่เท่าใช่ใส่ด้านด้านเออใส่แบบด้านด้าน
เป็นเนื้อด้านอ่ะเออ อืม คอลเลคชันนี้น่าจะเป็นแนวแบบว่าอารมณ์แบบ สยองป่ะ
เออเออ feel นั้น
feel แบบน่ากลัวน่ากลัว feel อะไรอย่างนั้น
น่ากลัวน่ากลัวเออ แต่บางตัวก็ไม่ได้น่ากลัวเนี่ย
มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกเนาะ เพราะไม่ใช่งานของอาจารย์จุนจิเนาะที่จะมาน่ากลัวนะ
ก็เดี๋ยวคืนนี้แหละเตรียมเลยแต่น่ากลัวหรือเปล่าก็คือนั่นแหละสี่ห้าตัว มันอยู่ตรงนี้แล้วตอนเช้าตื่นมา
เลิศ
เอออ่ะ
สองกล่องสุดท้าย
จะมีดวงกับไอ้นี้ไหมคิคิ
ถ้าไม่มีดวงไม่เอามาอีกแล้วนะจ๊ะหนู
ทำไมอ่ะ
<laughs>
เหมือนเขาจะรู้แล้วว่าเขาได้ตัวอะไร
ได้ตัวน้องหูกระต่ายเหรอ ผมแกะ
เฮ้อ เย็บเย็บกระโปรงเขียวแน่ๆเลย ผมยาวหรือเปล่า หรือจับโดนหูกระต่าย โอเค ตามท้องเรื่อง
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บเอออ๋อไอ้นี่เขียวไม่ได้แบบเขียวอย่างที่คิดว่ะเขานึกว่าเขียวจะเข้มกว่านี้แต่อันนี้มีความเขียวพาสเทล
โดยตรง อ่า เอาแล้วฉันเอาการ์ดไปโยนไปไหนแล้วนี่
เป็นอะไรอ่ะ Ignorant เหรอโลลิ
อ่า
เพื่อนเด็กน้อย
น้องโลลิ
อืมโลลิคอนเลย
โลลิคอน เอาการ์ดให้ดูยังคะ
ใส่หมวก อือฮึเดี๋ยวดูตัวก่อนแล้วก็ผมสองข้าง
อ่า
อ่าปลายปลายก็จะมีความแบบเกือบใสๆนิดนึงปลายผมอือฮึแต่ชุดแบบน่ารักเวอร์ชุดกระโปรง
อ่า ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อ่าฮะ
มันดูแบบ
ถือถ้วยน้ำชาเป็นลูกคุณหนูเออผู้ดีอังกฤษอะไรเลยนะ
สดใส เอาแบบจีบชายยามบ่ายอะด
เออ เออเออเอออย่างนั้นินะเนี่ยน้องถือถ้วยชาอยู่อือฮึ
feel นั้น
ด้านหลัง โอ้
ชุดเป็นกลมเป็นกลอสเนาะผมผม
อือฮึ ฟึบ
ส่วนตัวต่อไปก็คือเป็นน้องอะไรเนี้ย
น้อง
อ่าน อ่านยากจังเลย นี่ อันนี้เป็นการ์ดน้องตัวต่อไปนะคะตัวสุดท้าย Confession Rabbit Man อะไรสักอย่างหนึ่ง feel แบบน้องกระต่ายสารภาพอะไร something
สารภาพว่า
อาจจะแอบแบบว่า
ไปได้กับคุณผู้ชายมาค่ะคุณผู้หญิง
แอบอมเฉยๆค่ะคุณผู้หญิง หนูยังไม่ได้ถึงการได้กัน
โอ้ย
หนูแค่เอาลิ้นแตะๆอะค่ะ
โก
แต่หนูก็คือแบบรู้สึกผิดในใจมาก หนูก็เลยต้องออกมาสารภาพ feel นั้น
หนูเคยเอาลิ้นแต่แต่แล้วมันก็เข้าไปเอง
นะคะ
เออ
นี่ผมสีม่วงเป็นเนื้อแบบเดียวกันกับผิว คือหมายถึงว่าเนื้อเหมือนกัน
อือฮึทั้งตัว
ไม่ได้เป็นกอสไม่ได้เป็นไร
อ่าฮะ
เนาะอืม
มีโบสีแดงแสลงใจด้วย
ใช่ ผมก็คือทายาม่วงมา
เออเออ
ใช่
<laughs> เหมือนท้าให้หมาให้แมวไปนะ
ใช่ เพราะน้องก็เป็นกระต่ายไง feel นั้น
<laughs> เอออ่ะ
นะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะ ทั้งสิบแบบ
หัวโตเออเป็นเด็กหัวโอ้ยแม่เย็ด
อู้ หัวโตจนมันหนักหัวจนมันจะคว่ำอยู่แล้วเนี่ย
เออมันตั้งไม่ได้แล้วเนี่ยหัวโตจัด ตัวนิดนึงชอบตัวไหนจ๊ะที่เข้าตาที่สุด
อืม ถ้าจากที่เปิดมาก็ชอบน้องคนนี้ค่ะ กับน้องคนนี้สองตัว
อืม
เพราะรู้สึกว่า detail ดูเวอร์ดี
อือฮึ
นะ น้องยายแอปเปิลอาบยาพิษน่ะ
อือฮึ
แล้วก็ยายหูแกะเนี่ยเหมือนเซเลอร์มูนชอบ
อือฮึ เยหูแกเหมือนเซเลอร์มูน
อืม แล้วแต่ว่าที่ชอบตัวยายแอปเปิลเพราะว่าชอบแบบตัวละครที่ผมสีเทา
อ่า
สีเทาสีขาวแบบเนี้ยแล้วผมยาวคือชอบ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ตัวเองอะ
ก็ ตัวเดียวกันนั่นแหละแอปเปิลนั่นแหละ
อ่า
เออ
นะ
ดูมันแบบใสซื่อบริสุทธิ์แต่จริงๆแล้วก็คือแอปเปิลอาบยาพิษเหมือนใครบางคน ที่ข้างนอกดูสดใส ล่าเริงดูเป็นคนดีแต่ภายใน
ละ
<laughs>
ไม่ใช่ฉันแน่นอน
ไม่ใช่เธอเธอเป็นคนดีไม่ใช่เธอครับ
ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เธอเออเออไม่ใช่เธอเลย
เออ อ่าโอเคก็ได้เห็นความน่ารักของน้องคีคลิ หรือน้องกีกี้
เออเอาเอาสองอย่างเอา
ก็ใครที่แบบว่ารู้ความหมายของตัวละครทั้งสิบตัวก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะคะว่าตัวนี้มันคือนี้นะคะ ตัวนี้มันคืออะไรนะคะ
โอ้เป็นไงล่ะ
เพราะว่าก็บอกตรงว่าเราก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าแบบอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเลือกน้องคนนี้มาเปิดให้ดูเนาะเพราะเห็นว่าเพิ่งมาใหม่
อ่าฮะ
เออ
อืม
แล้วก็ดูแบบดูน่ารักดีดูแบบว่าเป็นงานอาร์ตดีอะไรเงี้ย
ใช่จากดวงตานะ
ลายทรงลายเส้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
น่าจะแบบว่าได้เห็นตัวจริงกันไปก็
มาใหม่เลยอันเนี้ย
ประกอบการตัดสินใจได้
เออเพราะว่า
ว่าแบบว่าเอ้ยจะไปตามน้องคนไหนน้องคนไหนถูกจริตจะไปจุ่มเออ feel นั้น
จะไปจุ่มหยิบจุ่มกันหรือเปล่าใช่เพราะว่าตามร้านจุ่มก็ก็มีแล้วอือฮึ
ใช่ นะคะอันนี้ก็ได้มาจากใน Shopee เหมือนเดิมพีมาจากร้านที่สั่งประจำอยู่ในนั้น
อือฮึ Shopee ตลอด
อืม
Shopee ตะพึดตะพือ
ใช่ Shopee อ่ะ
Shopee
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 โอเค
เออเนาะ
Shopee กับ Shopee
Shopee
ใช่ค่ะ
เออ
<laughs> เอาโอเคยังไงก็ฝากติดตามช่อง Channel Pop ด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
อย่ามาทำ Kiki ของฉันนะ
โอ้ยบอกว่ามันไม่ใช่ Kiki